มาโกนี่เสื่อมที่ ยายอุ้มมันกันแล้ว นี่อยู่ในองค์นี่ องค์เดียวผมปลานี่ เป็นพี่ผู้หญิงนะ เดี๋ยวมึงกินไหม เดี๋ยวอาปันกันแล้ว เดี๋ยวมึงกินไหม กูตามมึงแบบนี้ การลักตัวจับกูไป มึงกว่า อ่านป้ากู แต่มึงทิ้งกูกว่าป้า มึงอ้างวันนั้นนะ ไม่ต้องร้อง เอาตัวทับมาคืนกู แม่นมึงได้กินเหี่ยวแต่ว่าว้าวว้าวนู่นแม่น กูบอกแล้วว่าให้เบอร์โทรไว้ตามเฟซแล้ว ตามใจมึงเป็นใคร เอิดกูกูไม่ยอม อีเสื่อมกูเหยียด กูไม่ได้หมายถึงพี่น้องญาติพี่น้องกูนะ แต่ของกูตรงตัว ไปเอาโทรศัพท์มาคืนกูไป วายมึงอยู่ไม่ใช่วายมึงเอิด